ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ อู้ลัคกี้ใหม่มาว่ะ อยากจะบอกว่า <laughs> ฉันไม่ได้ออนเยอะมาก เยอะมาก รับบทช่วงนี้เป็นคนขี้เกียจนะ รับบทเป็นคนขี้เกียจนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดก่อนนะคะ ขอบคุณโค้ดทาง GM ด้วยนะฮะ คัดลอกมาแล้วนะ คัดลอกมาแล้ว อ้าว ไม่ใช่ จะไม่ผนึก ฉันลืมไปว่าฉันหาซีซั่นหนึ่งของมหาเวท นั่น ดูนะคะ โทษที เขาเรียกอะไร คริสตัลแดง เหรียญแดง เหรียญแดงไข่ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็รับ ปุกูด ปรับปรุง ไหมเธอรู้ไหมว่าฉันแทบบ้า ดูลัคกี้ดีกว่า ไหนๆก็เข้ามาเปิดละ ทรงผม โหราศาสตร์ ไอ้ยะ โอ๊ย ไอ้นั่นคู่อีกแกใครวะ ใครวะด้วยนะ <laughs> มีความใครวะ น้องอาร์มนี่เอง โอ้ย อ่ะชุดเอ้ย เมื่อกี้ลืมดูชุด อ่ะ สรุปเป็นอย่างวะ อ่ะ แล้วก็ตานะคะ ตาแปลกมีเสน่ห์ แล้วก็อันนี้คืออะไร อาม พักก่อน อาม <laughs> แล้วก็เป็นฐานะ หยดน้ำ ดาวคลา ดาวเคล่า ดาวคลาอะไรล่ะ คลาวะซั่น <laughs> ดาวเคล่า แล้วก็มีรูป ปกนะคะ แล้วก็มีปีกแห่งดวงจันทร์ ขอดูชุดลำลองสิ น่ารัก โทนสีม่วงมาอีกแล้วว่ะ แล้วก็มีกรอบโป อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกยัง ที่ลอย นี่ก็เป็นประดับพื้น แล้วก็ หมดแล้ว ตามนี้ ทำไมฉันชอบมาอัดคลิปช่วงฝนตกวะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ นี่คือกล่อง เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผ้าปิดปาก ม่านปากสวย ปิดหน้า ปิดตา ไม่ให้ใครเห็น เพราะสวยเกิน นี่สะสมสแตมป์ ขอดูชุดหน่อย โอ้โห น่ารัก น่ารัก ปุ้งปิ๊งนะฮะ มีเหรียญด้วย เอ๊ะ เอาลืม รอบที่แล้วฉันลืมทำไว้นั่นดีกว่า ช่างเถอะ ไหนๆก็ลืมไปแล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับคืนมานะคะ ลืมไปแล้วเราก็ให้มันลืมไปเลย ไม่ต้องคิดกลับนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียดาย <laughs> ไม่ใช่อะไร เราจะได้ไม่ต้องเสียดายนะคะ Quest Active แล้วก็เจ้าที่หาเติมเงินสะสม ส่วนมากก็จะมีแต่ชุดลูกกับไข่ แล้วก็ชุดแม่ ชุดแม่ อู้ชุดแม่ก็สวยอยู่เด้อว่าบ่ได้ แล้วก็มีพาหนะใช่ไหม โอ้ร้านขายดอกไม้ว่ะ น่ารักอะ แล้วแบบว่ามีน้องเหมียวด้วย เกินปุยมุ้ย ล็อกอินสะสมเรารับไปเมื่อกี้ใช่ไหมของรอบที่แล้ว เดี๋ยวก็หมดละ แล้วนี่ก็เติม อุ้ยเซ็กซี่จังเลยอะเธอซีทูซะด้วย มีไข่แล้วก็มีดาวแล้วก็มีเพชร โอเค ทุนสุดคุ้มไข่กับเพชร อ่ะ ทุนสุดคุ้มไข่กับเพชร เอ๊ะ ไม่ใช่ ไอ้นี่มันที่สุ่มลัคกี้ แล้วก็โบนัสไข่นะคะ ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ กิจกรรมหมดไปแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ขอดู เฮ้ย เพลงเพิ่มมา3เพลง ได้เวลาเต้นกันอีกแล้วสิ ถึงจะไม่ค่อยเข้ามาเต้นก็เถอะเฮ้ย แล้วก็ไปดูไข่กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเปิดนะคะ ครั้งที่แล้วแฟชั่นเข้าใหม่ อันนี้หรือเปล่า ฉันลืมให้ดูว่ามีแฟชั่นเข้าใหม่ด้วย รอบที่แล้ว ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า เอ้ย แต่อันนี้เราซื้อได้นี่หว่า ไม่รู้เป็นแค่ฝัน ตะกร้า ตะกร้า เดี๋ยวใส่ตะกร้าไป ดูซิว่าทั้งหมดนี้จะราคาเท่าไหร่ เราไม่มีคูปองนะ คูปองเราไปผ่านกับอะไรเราไม่รู้ จำไม่ได้ ซื้อในราคา 50,000 ถ้วน <laughs> ในราคา 50,000 ถ้วน ชุดนี้ก็เซ็กซี่ดีนะ แต่เราว่าคูปองเราไม่น่าจะพอ ไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ดองเยอะๆแล้วค่อยมานั่น แล้วก็ร้านค้าใช่ไหม ถึงไหนแล้วนะ ไปดูไข่กัน ไข่มาใหม่ อุ้ย ผ่านนะน่ารักจังอะ ขอดู โอ้ย นึกว่าไม่มีเกลือ มีอยู่นี่หว่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกรอบนี้ออกแนวแบบว่า ออกแนวแบบ ไปทางฝั่งอินเดียเดียนิดๆ กุหลาบสวยอะ แล้วก็ผ้าปิดปาก ชุด โอ้ อันนี้น่ารัก ชวบ โอ้ คุณหนูเลยอะครับ แล้วเข้าเซ็ตด้วยนะ ฉันว่าเพลงฉันดังไปปะ ในหูฟังอะดัง แต่ว่าในเข้าในนี้ไม่น่าดังเท่าไหร่ <laughs> ลองดูผู้ชายดิ โอ้ อลาดิน ไม่ใช่ละ ก็มันเหมือนอ่ะ เนี่ย ดูดิ คล้ายๆเลยเนาะ คล้ายๆอยู่นะว่า ทรงผมมันแปลกๆนะผู้ชายเนี่ย มันก็ไม่มีทรงผมแนวอื่นแล้วปะนอกจากแนวนี้ แล้วก็ไข่ต่อมา อันนี้ไข่ตั้งแต่รอบที่แล้ว เอ๊ะรู้สึกว่า ไอ้นี่มันมาตั้งแต่รอบที่แล้วปะเออใช่ เราไปดูไข่ที่เขาให้มากันเถอะ ออกสิ ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะ เกลือหรือเปล่านะ นี่ไง เนี่ย ตัวเนี้ย เอ๊ะ มันดูยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันจำได้ว่ามันดูไม่ได้วะ อ๋อได้สิ ได้สิ นี่ไง คาถาปีกบิน นี่คือ ประดับพื้นด้วย แล้วอันนี้อ่ะ พรีวิวทั้งเซตดูสิ โอ้ สวย เหมือนฟินิกซ์เลยอ่ะ ฟินิกซ์หรือหงส์วะ ขนนกไหมทอง นี่มีพาหนะด้วย นี่อยู่ในกรงซะด้วย กรงประดับทองค่ะ จังหวะนี้ มันเป็นกรงหรือเปล่าวะ ก็คล้ายๆกรงแหละ มีปีกด้วยครับ มีเกลือบอ มีสิ รออะไรอ่ะ เกลือเยอะอยู่นะ เอ้ย มีลูกโปด้วย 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 แต่ประเด็นคือเราจะได้อะไรนะ ได้อะไรหรือเปล่านะ อู้เกลือจ้า ได้เกลือ อิ่มอร่อย อันนี้ก็เซตที่เราดูก่อนอันนี้ ได้อะไร รองเท้า <laughs> เกิบอีกแล้ว <laughs> ของล่าสมบัติ ชวิง โอ้ยหนอ ตลกอ่ะ ความรองเท้าอ่ะเนาะ ได้แต่รองเท้า อ่ะ ก็ถือว่าได้เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่ อย่างน้อยเราก็ได้รองเท้าไง อ่ะ โอเค ยังไงต่อ มีอะไรเข้ามาเพิ่มไหม น่าจะมีอีกนิดหน่อย แต่เราน่าจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย กวาง แล้วท่าขึ้นคือแบบว่านะ เอ๊ะ เพน่าป่ะดิ <laughs> เดี๋ยว เพน่ามาทำอะไรแถวนี้ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย กระบองเพชรกระถางเล็ก มันอยู่ไหนอะ ข้างหลังเหรอ ไม่เห็นอะ มันอยู่ไหนวะ ต้องอยู่สักที่อะ แต่ฉันมองไม่เห็นเฉยๆ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือประดับบ้าน โถ ประดับบ้านนะฮะ อันนี้หาง หาง โอ้ ชุดเซ็กซี่อยู่เด้อ ว่าไม่ได้ ดูมีความจีสติงขึ้นมาตรงขอบเอวด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย เอาสิครับก็มาดิครับ เออเอาดิแล้วมันเป็นไอ้นี่แดงด้วยนะ ลุยไหม รออะไรล่ะครับ เปิดประเดิมไปเลยสิครับรออะไร ได้เลย อ๋อได้หางโธ่ พาหนะนี่ความหวังคือยากมากเลยนะส่วนมากจะออกแต่แค่พวกนี้แหละ มีมาใหม่ไหมอ่ะอันนี้คือ อันเก่าเปล่าอันใหม่ เอ้ย แคปซูลอันเก่านี่ว่า ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมอะครับ พาหนะก็คงโอ๊ยสวยเกินไปมุ้ย <laughs> สวยเกินไปมุ้ย อันนี้มาหรือยังอะ ชุดใหม่ ฉันยังซื้อไม่ได้เลยเธอ มันแพงเกินปุยมุ้ยครั้งก่อนจำไม่ได้ว่าซื้ออะไรไปผมเหรอ น่าจะใช่ ก็ตามนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เกิดมา ตามระเบียบ ลองไปใส่โค้ดดูนะเผื่อทุกคนจะได้อาจจะดวงดีกว่าดิฉันนะคะ ก็วันนี้ก็ไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะบ๊ายบาย